เจาะลึกกองทุน Healthcare ธีมการลงทุนหลากหลายประเภทที่มีความซับซ้อน แต่ซ่อนโอกาสทองไว้อยู่มากมาย วันนี้เราจะมาช่วยให้พี่ๆนักลงทุนทำความเข้าใจกับกองนี้ได้อย่างง่ายๆ และแนะนำกองทุนที่น่าสนใจ เริ่มจากคำถามง่ายๆเลยนะคะ กองทุน Healthcare นี่มีกี่ประเภทกันคะพี่ลี
ค่ะ นักลงทุนที่ลงทุนกลุ่ม Healthcare เนี่ยหลายๆคนไม่ได้ ดูรายละเอียดนะคะว่าการลงทุนต้องเรียกว่าข้างในของกองแต่ละกองนี้มีความแตกต่างกันนะคะน้องไกอา เพราะว่าเราส่วนใหญ่เราจะไปมุ่งเน้นในเรื่องของชื่อของกองทุนว่าเป็นกลุ่ม Healthcare แล้วก็ไปดูเรื่องผลตอบแทนเป็นหลักนะคะ ทีนี้เวลาเราลงทุนไป หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปีเนี่ยสิ่งที่นักลงทุนจะเจอก็คือ เอ๊ะทำไมช่วงนี้กองนี้แบบติดลบทำไมช่วงนี้กองนี้ดีมากๆ แล้วก็สลับกันไปมาในแต่ละช่วงแต่ละตอน แต่อันเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับผลงานอย่างเดียวนะคะของผู้จัดการกองทุนมันเกี่ยวกับ sector ที่เข้าไปลงทุนต้องเรียกว่าเป็น sector ย่อยของกลุ่ม Healthcare ซึ่งมีหลากหลาย sector มากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะแบ่งกลุ่ม Healthcare ที่เราลงทุนเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะ กลุ่มที่เรียกว่าเป็น Traditional Healthcare กับกลุ่มที่เป็น Health Tech นะคะ เหตุผลที่มันเป็นสองกลุ่ม เพราะว่ามันมีความหลากหลายของการลงทุนที่ซ่อนอยู่ในนั้นนะคะ ถ้าเป็นกลุ่ม traditional เนี่ยเราจะเข้าใจมัน ง่ายๆ ก็คืออย่างเช่นพวกกลุ่มยาเวชภัณฑ์ สินค้าพื้นฐานหรือว่าเป็น nursing home ก็ยังอยู่ในนี้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราเป็นเรื่องของสังคมสูงวัยนะคะ ก็มันก็จะมีธุรกิจที่ดูแลผู้สูงอายุด้วยนะคะ แล้วก็ในกลุ่มที่เป็น traditional healthcare เนี่ย เขาก็อาจจะมีบางส่วนที่ลงในเรื่องของนวัตกรรม แล้วก็ลงในเรื่อง health tech แต่เขาไม่ได้ลงทั้งหมด เพราะว่าเขามีการกระจายการลงทุนไปในหลายๆ sector นะคะ แล้วก็ถ้ามองอีกกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่เรียกว่านวัตกรรมนี่แหละค่ะ ก็คือกลุ่ม Health Tech นะคะ กลุ่ม Health Tech เนี่ยมันจะมีความหวือหวา มันจะมีความ การเคลื่อนไหวที่ขึ้นลงแรงเหมือนกับกลุ่มเทคโนโลยีเลยค่ะ
ผันผวนสูงนะคะ
มีความผันผวนสูง แต่ ข้อดีของมันก็คือมันมีโอกาสในการเติบโตสูง เพราะว่าเป็นหุ้นที่เน้นการเติบโต เป็นหุ้นที่เกี่ยวกับนวัตกรรมนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเลือกลงทุนกลุ่ม Healthcare เนี่ย เราต้องจัดประเภทให้ดีก่อนนะคะว่ามันอยู่ในประเภทไหนค่ะ
แล้วกองทุนที่เปิดขายอยู่ในไทยตัวไหนบ้างคะที่เป็น traditional healthcare และที่เป็น health tech พี่ลีช่วยยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ก็ถ้าเป็น traditional เนี่ยเป็นกองรุ่นแรกๆที่มาขายในเมืองไทยเลยนะคะ ที่เป็นกองทุนชื่อดังก็คือ B-Care นะคะ อันนี้จะเป็นของค่าย Wellington นะคะ แล้วก็กองที่สองที่ตั้งมานานแล้วเหมือนกันก็คืออยู่ในค่ายกรุงศรีนะคะ เป็นของ เจ พี Morgan นะคะ แล้วก็ มีอีกค่ายหนึ่งที่เป็น Janus Henderson นะคะ กองนี้ก็มีขายอยู่หลายค่ายนะคะ ก็จะมีอยู่ที่บลจ.กรุงไทย มีบลจ.ไทยพาณิชย์ แล้วก็บลจ.กสิกร แล้วก็มีบลจ.อื่นๆด้วยนะคะ ค่าย Janus เนี่ยจะมาหลังสองค่ายแรก แล้วก็ในช่วงที่เขาเอามาเปิดตัวในเมืองไทยเนี่ยผลงานจะค่อนข้างดีกว่าสองค่ายแรกนะคะ ก็เลยกองที่ตั้งมาหลังๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น Janus Henderson ค่ะ
แล้วทางด้านทาง Health Tech พี่ลีสามารถยกตัวอย่างสัก สองสาม กองได้ไหมคะ
ค่ะ ในฐานะนักลงทุนนะคะ ถ้าจะดูง่ายๆว่าอันไหนเป็นแนวนวัตกรรม เป็น Biotechnology หรือว่าเป็น Digital Health เนี่ย พวกนี้ต้องมีคำว่า I นำหน้า หรือว่ามี G นำหน้านะคะ I ก็คือย่อมาจาก
Innovative นะคะ
Innovative ใช่ค่ะ G ก็เป็นเป็นเอ่อเป็นประมาณ growth พวกนี้นะคะ ก็คือเป็นแนวเอ่อ growth เป็นแนวหุ้นเติบโตนะคะ ทีนี้ถ้ามาดูแต่ละบลจ.นะคะ เจ้าแรกๆที่เอากองประเภทนี้มาขายก็จะมีค่ายของ Asset Plus นะคะ Asset Plus เนี่ยเขาก็มาขายสองกองอยู่ แล้วก็เอามารวมกันอยู่ในกองเดียวของเขาที่เรียกว่า Asset Plus iHealth นะคะ เขาก็จะเอากองของ Janus Henderson ที่เป็นกลุ่มที่เป็น Biotechnology เข้ามากับของ Credit Suisse ที่เป็น Digital Health เข้ามา เท่ากับว่าซื้อหนึ่งกองได้สองกอง Healthcare ที่เป็นแนวนวัตกรรมนะคะ แล้วก็ค่ายที่ขายติดตามกันมาไม่นานมานี้นะคะ ก็จะเป็นของค่าย Principal นะคะ Principal ก็จะมีความใกล้เคียงกับ Asset Plus นะคะ แต่กองที่เขาเลือกมาเนี่ย เขาจะเอากองของ Baillie Gifford ซึ่งก็ต้องเรียกว่าโด่งดังในไทยเนาะ เพราะว่าเป็นแนวนวัตกรรม แล้วก็เป็น High Conviction นะคะ แล้วก็เอา Baillie Gifford มาขายร่วมกับของ Credit Suisse ซึ่งก็จะมีการซ้ำกันอยู่หนึ่งกองเมื่อเทียบกับ Asset Plus ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นกองที่สามที่ต้องเรียกว่าเป็นกองของ Baillie Gifford อย่างเดียวเลยก็คือ เอส ซี บี ไอ Health นะคะ ก็คือรายนี้เขาชอบ Baillie Gifford นะคะ ก็ไม่ได้เอามาจัดสัดส่วนให้มารวมกับกองอื่นนะคะ ก็จะเป็นกองที่เป็น Baillie Gifford ล้วนๆ ที่เป็นแนว Innovation ค่ะ
ซึ่งผลตอบแทนของกลุ่ม Global Traditional Healthcare อยู่ที่ประมาณระหว่าง สี่จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ จนถึง ยี่สิบสองจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนทาง Global Health Tech อยู่ที่ประมาณ ลบ เจ็ดจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ จนถึง ลบ สี่สิบสี่จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าผลตอบแทนติดลบทั้งหมดเลยนะคะ ทำไมผลตอบแทนถึงแตกต่างกันขนาดนี้คะพี่หลี
ผลตอบแทนที่แตกต่างกันก็สะท้อนถึงนโยบายการลงทุนที่แตกต่างกันนะคะสำหรับกลุ่ม Traditional Healthcare อย่างที่เราให้ข้อมูลไปตั้งแต่แรกนะคะว่าเขามีการกระจาย sector เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นที่ได้รับผลกระทบก็จะมีความแตกต่างกัน แล้วก็มันจะมีหุ้นที่ได้รับผลบวกจากการลงทุนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผลตอบแทนเขาก็เลยบวกกันทั้งหมดเลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันในกลุ่มที่เป็น Health Tech เนี่ยมันเป็นการลงทุนในเรื่องของนวัตกรรม แล้วก็เป็นการลงทุนในหุ้นเติบโต ผลตอบแทนก็ยังต่างกันเยอะเนาะ มีตั้งแต่ลบสี่ถึงลบสี่สิบ เอ่อ การที่ต่างกันขนาดนั้นเป็นเพราะว่ากลุ่มที่ลบเยอะๆเนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องของ เอ่อ การลงทุนที่เรียกว่า high conviction ฉะนั้นการลงทุนของเราเนี่ยเราต้องเข้าไปดูในระดับนโยบาย แล้วก็ดู เอ่อ การเลือกหุ้นของเขาด้วยว่าเขาเลือกหุ้นในลักษณะการกระจายหรือว่ากระจุกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะส่งผลสะท้อนถึงเรื่องการสร้างผลตอบแทนด้วยนะคะ กลุ่มที่กระจายก็อาจจะมีข้อดีว่า เอ่อ ทำให้การลงทุนเราไม่ผันผวน แต่ในขณะเดียวกัน เอ่อ อาจจะสร้างผลตอบแทนได้ไม่ได้สูงมากนักนะคะ เพราะมีการกระจายการลงทุนไปในหลักทรัพย์หลากหลาย แต่ส่วนที่เป็นกระจุกเนี่ยเป็นความเชื่อมั่นของผู้จัดการกองทุน โดยเฉพาะในกลุ่มของ Baillie Gifford ซึ่งการลงทุนเขาจะเป็นเรียกว่า High Conviction อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนักลงทุนไม่ว่าจะลงกองไหนของ Baillie Gifford ก็จะต้องเข้าใจในเรื่องของปรัชญาการลงทุนของเขาอะนะคะ ต้องอยู่ในระยะเวลาที่ เอ่อ ยาวพอนะคะ เท่ากับ เอ่อ ที่ทางผู้จัดการกองทุนแนะนำนะคะ เพราะว่าเขาลงทุนในระดับที่มองไประยะ ห้า ปีขึ้นไปค่ะ
เรามาดูผลงานของกองทุนหลักในด้าน Traditional Healthcare กันนะคะ เป็นการเทียบระหว่าง สาม กองทุนหลัก B-Care เค เอฟ Health และ เค ที Healthcare ซึ่งภายในระยะเวลา หนึ่ง ปี สาม ปี และ ห้า ปีย้อนหลังจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ทางกอง เค เอฟ Health เนี่ยจะมีผลตอบแทนที่สูงที่สุดเลยนะคะ หนึ่ง ปีย้อนหลังติดลบไปถึง สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ สาม ปีย้อนหลังบวกขึ้นมา สิบสองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ ห้า ปีย้อนหลังบวกขึ้นมา สิบเอ็ดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะ น้องไกอา ถ้าเราดูผลงาน สาม ปี ห้า ปีก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะคะ อยู่ในระดับ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เท่ากับว่าที่หนึ่งกับที่สอง ก็คือในส่วนของ เจ พี Morgan กับ Janus Henderson ก็ต้องเรียกว่าสูสีนะคะ แต่ถ้าดูใกล้ๆนี้ก็ เอ่อ หนึ่งปีก็ เค เอฟ Health ก็สามารถทำผลงานได้ดีกว่านะคะ
กองทุนที่ทำผลงานได้ดีที่สุดใน หนึ่ง ปีย้อนหลัง คือกองทุน Janus Henderson Horizon Biotechnology ซึ่ง หนึ่ง ปีย้อนหลังจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ทำผลงานติดลบ ยี่สิบสามจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนในช่วงเวลา สาม ปีย้อนหลัง กองทุนที่ทำผลงานได้ดีที่สุดคือกองทุน Baillie Gifford Worldwide Health Innovation Fund ซึ่งทำผลงานบวกไปถึง สิบสี่จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ ในระยะเวลา ห้า ปี กองทุนจาก Credit Suisse ทำผลงานไปได้ สิบสามจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สอง กองนี่ยังไม่มีข้อมูลนะคะ เพราะกองทุนยังเปิดมาได้ไม่ถึง ห้า ปีค่ะ
ก็จากข้อมูลที่น้องไกอาสรุปมานะคะ ก็เราก็จะเห็นว่ากองทุนที่ติดลบหนักสุดนะคะ ในรอบหนึ่งปีเนี่ยจะเป็นกอง เอ่อ ของ Credit Suisse นะคะ ติดลบถึง สี่สิบ นะคะ แล้วก็ เอ่อ กองของ Baillie Gifford ก็ติดลบ สามสิบ นะคะ แต่ถ้าเรามาดูระยะยาวนะคะ ในระดับ สาม ปี ห้า ปีเนี่ยตัวเลขผลตอบแทนต่อปีก็สามารถทำได้ในระดับ สิบสอง ถึงเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับกองของ Credit Suisse แล้วก็กองของ Baillie Gifford แล้วก็ในระดับ ห้า ปีก็ทำได้ที่ สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ใน เอ่อ ของกองของ Credit Suisse ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกองทุนที่ทำผลงานได้ดีที่สุดนะคะ ซึ่งก็คือกองทุนของ เค เอฟ Health ซึ่งลงทุนในกองทุนหลัก เจ พี Morgan Global Healthcare Fund กองทุนนี้นะคะ ลงทุน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในบริษัท Pharmaceutical หรือบริษัททางด้านยา ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทางด้าน Biotechnology ยี่สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทางด้านนวัตกรรมทางแพทย์หรือ MedTech และ สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทางด้าน Healthcare Service ค่ะ และหุ้นรายตัวที่กองนี้ถือนะคะ หุ้นที่เรารู้จักกันดีก็จะเป็นหุ้น AstraZeneca และหุ้น Johnson and Johnson เป็นบริษัทยาและผลิตวัคซีนที่เรารู้จักกันนะคะ บริษัทอื่นที่เขาถืออยู่ก็จะมี United Health Group ซึ่งถืออยู่ เจ็ดจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ เป็นบริษัทประกันภัยสุขภาพชั้นนำของสหรัฐอเมริกา และบริษัท Thermo Fisher Scientific ซึ่งเป็นบริษัทรับจ้างวิจัยและผลิตยารายใหญ่ของอเมริกาเช่นกันค่ะ
นอกจากนี้นะคะกองนี้เนี่ยมีบริษัทยาดังๆที่พวกเรารู้จักกันดีนะน้องไกอาเช่นบริษัทโรชนะคะบริษัท โนวานอร์ดิสนะคะอิลิลิลี่นะคะหลายๆคนอาจจะทำงานในบริษัทนี้ก็ได้นะคะในคนไทยเราเองเพราะว่าบริษัทนี้เนี่ยมีตัวยาที่โด่งดังหลายตัวแล้วก็ เข้ามาดำเนินธุรกิจในไทยแล้วก็ในภูมิภาคนี้นานแล้วหลายปีแล้วค่ะ
ซึ่งทางในฝั่ง Health Tech นะคะ กองทุนที่ทำผลงานได้ดีที่สุดก็คือกองทุน Janus Henderson Horizon Biotechnology ซึ่งขายอยู่ที่กอง Asset iHealth นะคะ ถืออยู่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกองทุนนี้นะคะ มีการลงทุนใน Biotechnology ถึง แปดสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Pharmaceutical หรือบริษัทเภสัช สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ Life Science Tool สามเปอร์เซ็นต์ และ Healthcare Service อีก สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งหุ้นรายตัวที่กองทุนนี้ถืออยู่นะคะ มีอยู่ที่บริษัท Sarepta Therapeutics หรือเป็นบริษัทวิจัยทางการแพทย์และการพัฒนายา บริษัทที่สอง คือบริษัท Vertex Pharmaceuticals ซึ่งเป็นบริษัทไบโอเทคชั้นนำผู้ผลิตคิดค้นยารักษาโรคที่รักษายาก และบริษัทที่สามที่คนหลายคนน่าจะรู้จักกันนะคะ ก็คือบริษัท Alnylam Pharmaceuticals ที่เป็นบริษัทวิจัยและพัฒนาชีวเวชภัณฑ์ในการรักษาโรคบนพื้นฐานนวัตกรรม อาร์ เอ็น เอ สำหรับโรคที่กำเนิดโดยพันธุกรรมค่ะ
ก็จุดที่สังเกตง่ายๆ ระหว่าง Health Tech กับ Traditional Tech ก็คงดูเรื่องของ Sector อย่างที่เราให้ข้อมูลตั้งแต่แรกนะคะ ถ้าเป็น Health Tech เนี่ยจะลงทุนในกลุ่ม Biotechnology ค่อนข้างสูงนะคะ โดยเฉพาะสัดส่วนของ Janus Henderson เนี่ยอยู่ใน Biotech สูงถึง แปด สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยกองนี้มีการกระจุกตัวค่อนข้างสูง แล้วก็มีความผันผวนสูง ก็จะเหมาะกับนักลงทุนที่รับความผันผวนสูงได้ แล้วก็มองหาโอกาสในการลงทุนในหุ้นเติบโตค่ะ
วันนี้พี่ๆนักลงทุนคงได้ทำความเข้าใจและเห็นความแตกต่างระหว่าง Traditional Healthcare และ Health Tech กันแล้วนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่ลีมากนะคะ และถ้าพี่ๆนักลงทุนคนไหนยังมีข้อมูลที่ต้องการสอบถามเราเพิ่มเติม สามารถแอดไลน์มาที่ แอท เวลท์ รีพับบลิค เรายินดีให้ข้อมูลและตอบทุกคำถามของนักลงทุน สำหรับวันนี้ไกอาและพี่ลีลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ